น้องอาชิแล้วก็มิย่าค่ะ สายสัมพันธ์ขาดนะคะ มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วทั้งคู่ค่ะ หลังจากที่เพจจับโป๊ะดาราคุณผู้ชมขาได้มีการออกมาโพสต์ใบ้เมาส์มอยถึงคู่รักวัยทีนที่มีการเลิกกันแล้ว หลายๆคนก็เลยแบบเอ๊ะใครกันนะคือเขาบอกว่าเลิกกันแล้วแล้วพ่อฝ่ายหญิงเนี่ยไปด่ากราดฝ่ายชายนะ แถมยังจับได้ว่าแอบทักแชทหาหน้ากากผักขมปีอีก แล้วก็เหมือนมีการแอบจีบๆกันมา 3 ปีแล้วด้วย จนชาวเน็ตจับโยงไปคู่รักของลูกดารา นั่นก็คืออาชิอชิรวัตรแล้วก็มิย่าพิชาค่ะ ต่อมาโบชญาดาคุณแม่ของน้องอาชิเนี่ยก็มีการออกมาปกป้องออกมาโต้แทนลูกชายนะคะ จากประเด็นดังกล่าวบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่เคยรู้จักกับหน้ากากผักขมปี แล้วก็เรื่องที่ทักไปจีบนั้นเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลย ลูกชายไม่เคยจีบใคร ไม่เคยนอกใจ แล้วก็ไม่เคยคุยกับหน้ากากผักขมปี ไม่ได้รู้จักกันเลยอะข่าวกลายมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง Line IG เบอร์โทรศัพท์เองก็ยังไม่มีนะ สงสารอาชิกับแอลลี่มาก เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยอาชิก็เสียใจมากพอแล้ว ไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย ทำไมต้องทำร้ายผู้ชายบริสุทธิ์ด้วย อันนี้ก็เป็นในส่วนของแม่โบนะคะที่ออกมาชี้แจงแทนลูกอะเนาะ แล้วทีนี้ค่ะคุณแม่โบเองเขาก็จะมีการโพสต์รูปเป็นรูปที่กอดลูกชายน้องอาชินะคะ ร้องไห้โดยมีการระบุบอกว่าคนดีสำคัญที่สุดไม่มีใครทำร้ายคนดีได้ ลูกเป็นสุภาพบุรุษ ไม่เคยทำร้ายจิตใจใคร รอเวลาพร้อมและทุกคนจะทราบความจริง ในขณะที่ทางด้านสตอรี่อินสตาแกรมของโบชญาดาเองเนี่ยก็มีข้อความบอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในสังคมเนี่ยไม่ใช่คนที่ประกาศว่าตัวเองคือโจร แต่คือคนที่ทำผิด แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยคือสิ่งที่ผิด คนพวกนี้แหละคืออันตราย แล้วก็ เหมือนจะมีการเขียนแปะภาพนะคะ แปะในภาพที่เขาแชร์มาบอกว่าจริงที่สุดค่ะยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่โทรมาทำร้ายจิตใจเด็กเนี่ยแล้วยังคิดว่าไม่ผิดแต่งเรื่องบิดเบือนความจริงน่ากลัวมากที่สุดค่ะอันนี้ก็เป็นในฝั่งของแม่โบนะคะ แล้วล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าอาชิแล้วก็มิย่าเนี่ยดูเหมือนว่าสายสัมพันธ์จะขาดสะบั้นแล้วจริงๆคุณผู้ชมคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ค่ะ หลังจากที่โบชญาดาเนี่ยออกมาแฉว่าผู้ใหญ่เนี่ยโทรทำร้ายจิตใจเด็กนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาชิแล้วก็มิย่าเนี่ยได้มีการใช้โปรไฟล์คู่กันเนาะอยู่ๆพอเกิดดราม่าขึ้นมาค่ะพอเกิดดราม่าสองตระกูลขึ้นมาบาดหมางใจกันขึ้นมาและตอนนี้ทั้งคู่ทั้งอาชิแล้วก็มิย่าได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่แล้วทั้งคู่ค่ะ